สวัสดีครับสุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้านสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ระบบ จะมานำเสนอระบบ ปั๊มเพื่อการเกษตรนะครับ ตอนนี้เปิด โซลาร์เซลล์ DC แล้วก็เปิดไฟฟ้านะครับเพราะว่าเวลาประมาณ8โมงกว่า นะครับจะ9โมงแล้วก็เลย เปิดตัวไฟ220ด้วยนะครับตอนนี้ ผมสับไปที่ปั๊มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนนี้ อัน ไอตัว submerse นะครับโทษทีประทานโทษ เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนน้ำดันกลับ ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ น่าจะได้เอาไฟฟ้ามา ต่อผ่านระบบไปทางนู้นเลย มันจะได้ใช้ด้วยกัน ตอนนี้ผมลองไฟฟ้ากับ โซล่าก่อนตอนนี้อยู่ที่ 40 เฮิรตซ์ นะครับ 40 เฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับไปดูกัน ไปดูว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับตอนนี้ นะฮะ ยาย นั่นแหละเปิดปั๊มเห็นแล้วอ่ะ นั่นเปิดโซล่ากับปั๊มอ่ะ <laughs> อันนี้ยายมาทานข้าวด้วย นี่ฮะ มาดูครับ นี่ฮะแรงแค่ไหนครับ ไหน ใช้โซล่ากับไฟฟ้า เพราะว่าแดดมันยังไม่เข้มข้น นี่ครับ อาตาเอ <laughs> วันนี้ยายวันนี้การเงินมาเยี่ยมชมนะครับวันนี้การเงินมาเยี่ยมชม <laughs> การเงินขอเบิกงบซื้อมินิสปริงเกอร์หน่อยนะครับ นี่การเงิน เดี๋ยวเราจะปล่อยน้ำนะครับผมว่าจะปล่อยสัก2จุดนะครับ5นาที วันนี้ผมจะเปิดแล้วครับ เปิดวาล์วนี้อันนึงนะครับโซนนี้ แล้วก็จะเปิดไฟวาล์วนู้นอันนึง นะครับ
แต่ละมันใหญ่
ลงไป แล้วก็เปิดวาล์วนี้อันนึงครับเพราะว่าไม่ได้ให้น้ำเยอะครับ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ตรงนั้น เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่ามัน เปิดได้สามโซนไหมนะครับ โยกนิดนึงนะครับ ก็ วันนี้ก็ เป็นการให้น้ำเว้นมา2วันนะครับ แล้วก็เลยจะมาให้ ทดลองปั๊มด้วย เปิดหมดเลยเนาะ จะได้ดูแล้วก็ไปเปิดทางนู้นอีก เดี๋ยวดูว่ามัน2อันนี้มันจะเปิดแรงแค่ไหนเดี๋ยวกลับไป ประมาณ60 เมตรนะครับ ที่ผมเดินมาทางนี้ ก็เท่ากับ เส้นทางที่ผมไปเดินไปที่โซลาร์เซลล์ เดี๋ยวผมจะไปเปิดอีกวาล์วหนึ่งว่ามันได้ไหม ตอนนี้เปิด3แล้ว ลองดู จะไปลองดู2อัน
มีน้ำมันไหม
เพชรรินนะครับผู้จัดการสวนเพชรริน เจ๊ออยนะครับเจ๊ออยสวนเพชรรินนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะลองดู2โซนก่อน
อันนี้คือยานอวกาศแล้วนะครับ เราไปดูยานอวกาศกันนะครับ
ดูครับไปแล้วครับผมเริ่มปิดวาล์วนี้แล้วนะครับ ไปแล้วครับ
เปิดเยอะไปมันเบาไป โอ้ยนี่มะพร้าวต้นนี่ งานประดิษฐ์ชิ้นใหม่ของสวนพูนเพชรครับผม คนคิดเยอะครับคนคิดเยอะ
อันนี้2โซน2โซนได้ประมาณนี้ครับ ถ้าจะเพิ่มเป็น
ปวดด้วย
3
ปวดอีก
3โซน
ทำไมมันแป๊บๆน้อยๆอย่างนี้ล่ะ
ก็นี่5แรงทั้งหมด
ให้มันพุ่งกว่านี้ได้ไหม
อันนี้ นี่3แรงอันนี้นี่วันนี้จะไม่ได้ให้น้ำเยอะให้น้ำแค่5ที ว่าไง นี่หัว300นี่นะครับ นี่หัว300ลิตรที่จะเอามาใส่ นี่ฮะ
บ่ได้กินหรอก
เอา อันนั้นคือคอมเมนต์ จากแม่บ้านนะครับไม่ได้กินมันว่า
ไม่ผ่าน
นี่
โอ้ยเอามาเบิ่งหัวอันนี้เพิ่น ตำเหี่ยวบ่ควรเลย
<laughs>
นี่คือคอมเมนต์
ก็นี่กำลังทดลองเดี๋ยวจะเอาของลุงเล็กมา
ใส่เปิดเบิดเลยบ่นี่
เปิด2โซน ยายจับเวลาให้หน่อย5นาที
โอ้ยน้อยไป5 นาที เห็นไหมมันทำไมมันสะดุด จังสันดีกว่าตะเกียบอันนี้ มันไม่หมุนอ่ะมันก็จะเปียกอยู่แค่วงที่มันออกมันบ่ทรายคือตัวน่ะ มันไม่ตีวงกว้าง เดี๋ยวไปหาเห็ดเด้อ เอาหมุนแป๊บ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 คือจังสันจังสันดีกว่าอย่างนี้ดี เปิดได้2 รอบแค่นี้ก็โอเคแล้ว นี่คือคอมเมนต์
นี่คือคอมเมนต์ ไม่อนุมัติ
นี่มาเบิ่งหัวนี่เพิ่น
เดี๋ยวจะไปรู้ไปยืมของลุงเล็กมา ใส่ดูก่อนแกมีอยู่700หัว มายืมมาใส่ก่อนว่ามันแค่ยังไงไปยังไง เดี๋ยวจะมาดูอีกทีเพราะว่าลุงแกให้ยืมอยู่ ยายจับเวลาให้หน่อย50 นาที5 นาที นั่นนะครับคือคอมเมนต์ <laughs> ว่ากันไป ฮะ อันนี้ นะครับ คอมเมนต์อย่าง ครอบครัวเราประมาณนี้ ตอนนี้ผมใช้ปั๊ม3แรงตัวเดียวนะครับ ใช้ไฟฟ้ากับโซล่านะครับช่วยด้วยเดี๋ยวเราจะไปลองเปิดอีกวาล์วหนึ่งว่ามันดันได้ไหม ถ้าเราดันมาจากป่าเงาะเพิ่มนะครับเพิ่มแล้วก็ใช้ ไอตัวแรง ตัว2แรงนั้นช่วยมันจะดันได้ไหมมันจะไปยังไง นะครับมาพิสูจน์กันนะครับอันนี้คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย ผมจะเดินไปเดินมาแล้วตอนนี้ ตัวนั้นยังไม่ได้ไล่น้ำไม่รู้ว่าน้ำมันขึ้นหรือเปล่าไอตัว5แรงนะครับไอตัว2แรง เพราะว่าผมจะลองขนานปั๊มดู นะครับมาทดลองด้วยกันนะครับ อ้าวผมเดินมา ที่วาล์วนี้แล้วนะครับตรง3ไร่ ผมเปิดแล้ว ปึ๊บนี่ มาแล้ว แรงดันน่าจะหาย มาไหมมาไหม โอ้ไปครับไป อันนี้เปิดทั้ง3โซนเลยนะครับตอนนี้ เปิด3โซนเลย เดี๋ยว ผมก็จะล็อกตรงนี้เพื่อจะเปิดน้ำมาจาก ป่าเงาะเพื่อจะลงสระ นะเดี๋ยว เป็นการเติมน้ำนะครับ เป็นการเติมน้ำลงสระ เนี่ยปิดวาล์วนี้ ปึ๊บแล้วก็ เปิดลงสระ เดี๋ยว กี่นาทีแล้ว11นาทีแล้ว เดี๋ยวมานี่ <laughs> วิ่งวะเดี๋ยวผมปิดก่อน เดี๋ยวผมมาถึงวาล์วนี้นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาเปิด ปั๊มฝั่งนี้เข้าสระนะ สีแรงฝั่งนี้ โอ้เหนื่อยเหมือนกัน มาตรงนี้ ชั่วปึ้ง เปิดแล้ว ตัวนั้นกับ ตัวที่ผมสับเมื่อกี้เป็น 2.5 แรงนะครับ ACDC ACDC แล้วก็รอ 1.5 ตรงนี้อีกตัวหนึ่งไฟฟ้า โอ้ยเหนื่อย ก็จะเข้าไปที่สระ ไปเลย อึ๊บพึ่ม ไป ก็แรงอยู่นะ ก็พอได้อยู่นะครับนี่ อันนี้ก็หมุนอยู่อันนี้ก็ไม่หมุน เหวี่ยงในทรงพุ่มอยู่นะครับ คลิปนี้ขอประทานโทษนะครับยาวนิดนึง ก็ ตอนนี้น้ำวิ่งในเส้นเก่าตรงนี้ นะครับ วิ่งมาจากป่าเงาะ เพื่อ วิ่งตรงไปหาสระเลยจะไม่ได้เข้าไปในระบบ ในจำหลอดเดียวกันที่ปั๊มสามแรงทำงานอยู่ แต่มีวาล์วที่นู่นนะครับตรงสามไร่นั่นแหละ ตรงสามไร่นั่นแหละมันจะมีเปิดอยู่ ถ้าเปิดตรงนั้นอยู่แสดงว่ามันจะต้องเข้าไปเติมอยู่ข้างหลัง อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวดูแรงนะน้ำก่อน กินไม่ไหม้จากไหน ตอนนี้เปิดที่
มันน้อยไปมันไม่พอหรอกดูสิ
ตอนนี้เปิดมาจาก
นู่นทางโน้นนิดเดียวเองมันบ่เปียก
ตอนนี้เปิดมาจากป่าเงาะนะครับ4แรงนะครับเพราะว่าตอนเราเปิดลงสระนะครับตอนนี้ ทีนี้เราก็จะไปดูว่าวาล์วตรงนั้นเดี๋ยวนะ เราต้องเปิดจากตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันเข้าไปในระบบอันเดียวกันนะครับ นี่ฮะตัวนี้ เพราะว่าเมื่อกี้วิ่งจากนู่นมานะครับอันนี้เราก็จะเปิดเข้าไปในระบบลองดู ตึง ทีนี้เราก็จะมาเปิดที่สระนี่แหละครับปิดไว้ นะครับ เดี๋ยวเราจะปิด ตรงนี้มันก็จะเข้าไปในระบบนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันแรงแค่ไหน ตึงเริ่มปิดแล้ว เริ่มปิดแล้ว โอเค ตอนนี้น้ำก็เข้าไปในระบบแล้ว วันนี้เราไม่ได้ให้น้ำเยอะนะครับ เราให้น้ำน้อย 10 นาที 10 นาที ตอนนี้เท่ากับเราเปิดได้3โซน 3โซนนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้ให้น้ำเยอะนะครับวันนี้
มันก็น้อยโพด
เพราะว่าถ้าเยอะไม่ได้ยายดอกมันจะกลาง ก็
ไม่หัวมันบางอันน่ะมันอยู่อย่างนั้นน่ะมันไม่หมุนเลยน่ะดูดิ
ยายบอกว่าหัวมันไม่หมุน ก็ตบหัวสิครับ นี่ ยายบอกว่าไม่หมุน เนี่ยมาดูตอนนี้มาดูที่โซน3ไร่นะ ว่ามันได้กินไหม กินเท่าไหร่ โอ้อยู่ในทรงอยู่นะครับ หมุนน้อยๆน้อยๆอยู่ นี่ครับ อยู่ในทรงพุ่มอยู่นะครับ ตอนนี้เท่ากับเปิด4 7แรงนะครับ7แรง คลิปนี้ยาวไปแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมา อัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากเปลี่ยนมินิสปริงเกอร์ เดี๋ยวไปขอยืมตาเล็ก มาลอง แกมีอยู่700หัว ของโซนไอ้ต้นเล็กเนี่ยประมาณ209ต้นเนี่ยก็ประมาณ400กว่า400นิดๆหัว ไม่มันนอท่าน โอ้ มีแมงมุม ครับขอตัวลาไปก่อนครับคลิปนี้พบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับถ้ามีประโยชน์ก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม